การผูกเชือกรั้งของนะครับ ด้านนี้เราผูกล็อกทางนี้ก่อนนะครับ วิธีการผูกก็คือร้อยเข้าทางนี้ เอาเชือกเนี่ยครับร้อยเข้าด้านใน กวักคว่ำอีกทีนึงล็อก นะครับ แล้วก็ดึงรูดนะครับ นี่คือรั้งฝั่งนี้นะครับ ด้านแรกแล้วเราก็โยงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายฝั่งโน้นกัน อีกทีนะครับเราทำให้ดูทีนี้ฝั่งโน้นผมล็อกไว้ละทีนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมรั้งไว้แล้วนะครับ เราก็จะดึงกลับมานะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับ จะไม่ติดเกลียวหนึ่ง หมุนไปหมุนไปประมาณสัก3รอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเชือกเส้นตัวเนี้ยนี่ครับร้อยเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงเข้ามา มันจะเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ แค่ ดึงนะครับ แล้วก็หลัง นะครับหลังสอดเข้าไป ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เราก็ดึงเห็นไหมครับ มันจะตึงเห็นไหมครับ มันจะตึงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เส้นก็จะตึงเห็นไหมครับ เวลาล็อกก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ แล้วแต่เราก็จะล็อกไปเลย กี่ชั้นก็ว่ากันไป นะครับเห็นไหมครับ แค่นี้เอง นะก็อยู่แล้วครับนะ เห็นไหมครับ ก็เวลาล็อกก็ พยายาม ล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวทำให้ดู อีกทีนะครับนะเวลาเราปลดง่ายๆเห็นไหมครับ ดูนะครับตรงดูตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่เราล็อกไว้ครับเวลาเราปลดเชือกเห็นไหมครับแค่ดึง เห็นไหมครับหายละ เรียบเลยนะครับ เรามาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับจับนะครับหมุนตีเกลียว หมุนตีเกลียวไปเลยธรรมดานะครับ2หรือ3รอบไปอย่างน้อยครับนะครับแล้วก็เอาเชือกเส้นนี้ครับ ร้อยเข้าไปตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดึงลงมาให้มันเป็นห่วง นะครับแล้วก็ ตรงนี้ที่เราคล้องไว้สอดเข้าไป สอดเข้าไปเห็นไหมครับ นะครับทีนี้เราจะได้ห่วงเห็นไหมครับตรงนี้คล้องไว้เราก็หลัง เห็นไหมครับหลังเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะนะครับตัวนี้วิ่งมาเห็นไหม นะครับมันจะเป็นตัวทำให้มีแรงดึงนะครับเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บล็อกแน่นละ เวลาคล้องนี้ก็ อันนี้เชือกยาวแล้วก็ คล้องไป พยายามเอาเชือกให้มันร้อยเข้าไปทับอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ ล็อกเข้าไปด้านล่างเห็นไหมครับแล้วก็เลย ด้านหลัง เห็นไหมครับมันก็จะล็อกด้วยตัวมันเอง นี่กรณีเชือกยาวผมทำให้ดูนี้ดีกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมพยายามร้อยเข้าไปด้านล่างนะครับมันจะล็อกตัวมันเอง แค่นี้เองเห็นไหมครับพอเราจะใช้เราก็แค่ กระตุกมันพอเราปลด ก็จะง่าย เห็นไหมครับ นี่ครับปุ๊บ นี่วิธีการผูกเชือกรั้งนะครับปุ๊บเห็นไหมครับและอีกวิธีหนึ่งหลักการเดียวกันเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ หมดปมเห็นไหมครับทำเป็นห่วงตรงนี้นะเห็นไหมเป็นห่วงแล้วก็เอาเส้นเนี้ยที่เราจะคล้องเข้าไปตรงนี้นะครับสอดเข้าไปเหมือนเดิม เห็นไหมครับแล้วก็ทำเป็นแล้วก็ดึงมันก็จะเป็นห่วงเหมือนกัน คล้ายๆกับเมื่อตะกี้นี้นะครับ แล้วเราก็หลักการเดียวกัน เห็นไหมร้อยเข้าไปแล้วก็หลัง เห็นไหมครับหลักการเดียวกัน ล็อกเหมือนกันนะครับแต่ว่า เวลาปลดก็คล้ายๆกันเห็นไหมครับเวลาเราปล่อยออกมาดูทีนะดูนะครับเราแค่ดึง ปุ๊บเรียบเหมือนเดิม อันนี้เราจะเน้นให้ดูอย่างเดียวตรงนี้ก็พอเพราะตรงนี้การมัดเราเข้าใจละ วิธีที่หนึ่งแบบนี้หมุนเกลียวที่เมื่อกี้ผมทำให้ดูหมุนเกลียว เห็นไหมครับแล้วก็ล้างเห็นไหมครับเอาเส้นตัวเนี้ย สอดไปเพื่อเป็นห่วงเห็นไหมครับมันก็กลายเป็นห่วงห่วงนี่คือเส้นนี้ที่เราจะไปล้าง นะครับเห็นไหมครับ นะ นี่หลักการเดียวกันแต่ว่าแค่ตีเกลียวเห็นไหมครับ ปลดล็อกก็ง่ายนิดเดียวก็ใช้กระตุกแต่อีกอันหนึ่งก็คือที่เมื่อกี้ผมอธิบาย ก็ง่ายหน่อยก็คือโค้งแค่นี้ หมุนแค่นี้แล้วก็เอาเส้นตัวมันเอง เกี่ยวเข้าไปแล้วก็ดึงเห็นไหมครับก็เป็นห่วงเหมือนกัน แล้วก็ล้างหลักการเดียวกัน ง่ายเหมือนกัน เห็นไหมครับปลดล็อกก็คล้ายๆกันใช้ทั้งในการผูกเชือกรั้ง อันนี้ใช้ในการแขวนของเห็นไหมครับแค่นี้เอง ไปลองฝึกดูครับง่ายๆ